เศษ 40 ส่วน 2568 สืบคดีปริศนาหมอยาตำรับโคมแดงเล่ม 10 แรงเอบวกเมาเมาเดินทางไปถึงแคว้นตะวันตก ในฐานะหมอยา และผู้ช่วยหมอหลวง ส่วนจินชิต้องปฏิบัติหน้าที่ในฐานะพระอนุชา แต่แคว้นตะวันตกกลับมองเขาเป็นเพียงแค่ผู้มีอำนาจในนามเท่านั้น ทั้งยังมีบางสิ่งบางอย่างซุกซ่อนไว้ เนื้อเรื่องที่ดูเหมือนจะเรื่อยๆเฉยๆในการมาเที่ยวต่างแดน แต่กลับมีเงื่อนงำบางอย่างแฝงอยู่ ทำให้กลุ่มตัวเอกต้องเข้าไปพันพัวถึงความลับที่ถูกซุกซ่อนไว้ ส่วนความรักของพระเอกนางเอกแทบไม่มีอะไรคืบหน้ามาก นักยังคงต้องลุ้นกันต่อไป เพียงแต่มีโมเมนต์น่ารักน่ารักของคู่รองเข้ามาให้ชวนอมยิ้มครับ มีสปอยใครไม่อยากทราบข้ามไป พระมเหสีเกียคุโย ได้ออกต้อนรับหยาฉินหลานสาวที่ถูกเกียคุโอ พี่ชายต่างมารดา ส่งตัวเข้าเมืองหลวงมา เพื่อเป็นพระสนมองค์จักรพรรดิหรือไม่ก็ชายาของพระอนุชา ด้วยรอยยิ้มที่อบอุ่น ในขณะที่หยาฉินยังรู้สึกระแวงเธออยู่ พวกเมาเมา นางเอก ได้มาถึงแคว้นตะวันตกหมอหลวงโยได้แบ่งหมอออกเป็น3กลุ่ม โดยหมอเก๊กับเมาเมาต้องไปรับใช้จินชิ พระเอก พระอนุชา ที่เรือนพำนัก โดยมีเทียนโย หมอหลวงฝึกหัด ที่เพิ่งก่อเรื่องถูกสั่งให้ไปด้วย และมีริฮาคุ นายทหารทำหน้าที่คุ้มกันพวกเธอ ระหว่างไปเรือนพำนักเมาเมาได้พบโหลกซุน อดีตผู้ช่วยพ่อนางเอก ที่โดนย้ายมาประจำการที่แคว้นตะวันตกที่รีบร้อนเดินทางกลับมาจากการเยี่ยมหมู่บ้านกสิกรรมจนชุดเปรอะเปื้อน จึงทักทายกันลกซุนเดาว่า เขาที่ได้รับอนุญาตให้ไปเยี่ยมหมู่บ้านกสิกรรมในช่วงเวลานี้เป็นแผนของเกียคุโอที่วางไว้ ก่อนจะเข้าพบรากัน พ่อนางเอก กับเกียคุเอ็น พ่อเกียคุโย ที่เพิ่งเดินทางกลับจากเมืองหลวง ซึ่งรากันที่เรียกลกซุนเข้าพบ เพราะอยากกินมันจูพอลกซุนสอบถาม จึงให้ทอดวาเจียนที่ราดด้วยนมข้นหวาน ผสมน้ำตาลมาทำให้ตาของเชลภรรยาบ้าเรียว ที่รับหน้าที่ผู้ชิมพิษตาเป็นประกาย ลกซุนจึงเดาฐานะเชลได้ และรู้สึกรากันไม่แตกต่างจากเดิม โดยองค์โซ่ ผู้ช่วยรากันกับมองลกซุนตาเขียว เพราะเดาได้ถึงความคิดของเขาที่ตนต้องรับใช้ความเอาแต่ใจของรากัน พอถึงเรือนพักของพวกเมาเมาที่เป็นโบสถ์เก่า เธอจึงสั่งให้ทุกคนทำความสะอาดและเก็บของทันที แต่กลับพบกล่องใส่มันเทศ และแกลบที่ไม่ใช่ของพวกเธอหลงเข้ามา ก่อนพี่ชายราฮัน ลูกบุญธรรมพ่อนางเอก จะมาขอคืนไป ซึ่งพี่ชายราฮันได้ถูกราฮันหลอกให้มาช่วยสอนคนที่นี่ปลูกมันเทศ ซึ่งในนั้นก็มีมันฝรั่งติดมาด้วย เมาเมาที่ทราบว่า อีกฝ่ายจะไปหมู่บ้านกสิกรรม จึงขอไปด้วย เพราะสังหรณ์ว่าจะเกิดตั๊กแตนระบาด หมอเก๊แกล้งมาตรวจอาการจินชิก่อนกลับไป ส่วนเมาเมาที่อยู่ต่อจึงบอกขอเดินทางไปหมู่บ้านกสิกรรม ซึ่งจินชิก็เห็นด้วย เพราะสงสัยถึงผลผลิตที่ไม่ได้ลดลงจากภัยตั๊กแตน น่าจะเกี่ยวข้องกับเกียร์คุโอที่ปิดบังไว้ ก่อนกลับเมาเมายังถูกจินชิให้มาดูอาการบาดแผลที่ท้องของเขา บาเซ่น ลูกชายเกาซุน องครักษ์จินชิ ที่ได้รับคำสั่งให้มาเลี้ยงเป็ดเพื่อกำจัดตั๊กแตน เขาได้พบอดีตพระสนมหลี่ซูที่หลงรัก ถูกส่งตัวมาทำงานดูแลเป็ดที่หอบ๊วยแดง จึงตกใจเขาที่อยากช่วยเหลือหลี่ซูให้ได้ไปอยู่ที่ที่ดีกว่านี้กับโดนปฏิเสธ เพราะเธอพอใจที่ทำงานที่นี่อีกทั้งหลี่ซูยังแสดงความเป็นห่วงบาเซ่นที่ได้รับบาดเจ็บจากการช่วยเหลือเธอ เขาจึงรู้สึกยินดีที่ได้พบเธอ และขอให้เธอช่วยสอนเขาในการดูแลเป็ด ทำให้บาเซ่นได้เห็นถึงรอยยิ้มของเธอในเวลาทำงาน บาเซ่นรับหน้าที่นำเป็ดไปแจกจ่ายให้ชาวนา แต่กลับมีชูฟูที่ติดเขาตั้งแต่สมัยเป็นลูกเป็ดไม่ยอมไปไหน จนถึงเวลาที่เขาต้องเดินทางไปยังแคว้นตะวันตก จึงได้มาบอกกับหลี่ซูพอเห็นหลี่ซูที่หน้าแดง เพราะทั้งคู่พบกันครั้งแรกที่แคว้นตะวันตก และเขาได้เคยช่วยเธอไว้ที่นั่น บาเซ่นจึงเผลอชวนหลี่ซูไปจากหอบ๊วยแดง ก่อนจะรู้สึกตัวแล้วบอกว่าไม่มีอะไร ท่านอย่าใส่ใจเลย จนหลี่ซูอดรู้สึกผิดหวังไม่ได้ก่อน เขาจะรีบหนีออกมาหมาเหมย พี่สาวบาเซนได้มาพบบาเซนและบอกให้เขาตระหนักถึงเรื่องการแต่งงาน ก่อนจะโดนบังคับให้แต่งงานทางการเมือง รุ่งขึ้นที่บาเซนต้องมารับเป็ดครั้งสุดท้าย เพื่อนำไปแคว้นตะวันตกเขากลับไม่พบหลี่ซู จึงรู้สึกผิดหวัง แต่ชูฟูได้พาเขาไปหาหลี่ซูที่หลบหน้า สุดท้ายบาเซนตัดสินใจชวนหลี่ซูไปแคว้นตะวันตกด้วยกัน แต่หลี่ซูได้ปฏิเสธเพราะเธอไม่อยากเป็นภาระเขาเธอได้บอกว่า เมื่อข้ามีความมั่นใจในตัวเองมากกว่านี้ ท่านช่วยกลับมาที่หอบวยแดงได้ไหม ซึ่งบาเซนก็ตอบรับด้วยรอยยิ้มบอกว่า หลังจากเสร็จธุระทางตะวันตก แล้วข้าจะกลับมา ข้าจะปกป้องท่านจินชิปกป้องประเทศชาติ ปกป้องท่านให้ดู เมื่อบาเซนมาถึงแคว้นตะวันตกทั้งเมาเมาและเชลต่างสนใจชูฟู เพราะคิดจะกินมันบาเซนจึงต้องรีบห้ามไว้ และไม่ไว้ใจทั้งเมาเมาและเชลจึงให้พี่ชายราฮันเป็นคนดูแลเมาเมาเดินทางไปหมู่บ้านกสิกรรมด้วยข้ออ้างไปสำรวจดูสมุนไพร โดยมีบาเซนตามไปอารักขาและมีเชลอ้างว่า ไปเป็นเพื่อน โดยเมาเมาที่ขี่ม้าไม่เป็นจึงนั่งม้าของเชล ระหว่างทางได้เจอโจร3คนมาปล้น ซึ่งบาเซนก็สามารถจัดการพวกมันได้อย่างง่ายดาย ก่อนจะตามรถม้าพี่ชายราฮันที่ขนมันแม่พันธุ์มาทัน ทำให้เจอชูฟูที่ตามมาด้วยเมาเมา จึงต้องรับหน้าที่ดูแลมัน พอถึงหมู่บ้านเมาเมาที่พักอยู่กับเชล จึงถามถึงเจตนาที่ให้พี่ชายราฮันล่วงหน้าไปก่อน เพราะเชลเจตนาล่อโจรออกมาให้โจมตีพวกเธอ เพื่อลดการเสียหาย เมาเมาเดาได้จากเสื้อคลุมที่สวยงามที่เธอสวมอยู่มาจากเชล และยังเดาได้จากที่เชลไปคุยกับคนนำทางหนึ่งในสองคนที่ควรจะแบ่งมานำทางพวกเธอด้วย ซึ่งน่าจะเป็นสายโจรเชลยอมรับว่าเป็นแผนของเธอเอง ไม่เกี่ยวกับจินชิ ซึ่งเมาเมาก็เดาได้จากเสื้อคลุม ถ้าเป็นจินชิคงมอบเสื้อคลุมที่สวมใส่สบายสบายมากกว่า แต่ก่อนจะพูดอะไรไปมากกว่านี้กับมีหญิงวัยกลางคนนำแพะมามอบให้ เชลจึงนำเกลือที่มีค่าสำหรับแดนตะวันตกออกมา เพื่อใช้สำหรับเจรจาก่อนเดินออกไป พี่ชายราฮันได้ไปดูสภาพดินที่ไม่เหมาะกับการปลูกมันเทศ แต่ยังพอปลูกมันฝรั่งได้พอไปสำรวจในไร่นากับพบว่าไม่มีการย่ำต้น ระหว่างทานอาหารพี่ชายราฮันได้บอกว่าคนที่นี่ไม่สนใจทำการเพาะปลูก ทั้งที่มีความสามารถเมื่อมีเด็กที่สนใจมันเทศของพวกเมาเมาเข้ามาขอกิน เชลที่หลอกถามจึงรู้ว่าแค่ทำการเกษตรก็ได้เงิน ก่อนจะมีผู้ใหญ่มาไล่เด็กเหล่านั้นไป พี่ชายราฮันได้สำรวจหาพื้นที่เพาะปลูกที่เหมาะสม จึงได้คุยกับชาวบ้านทราบว่ามีภัยจากตั๊กแตนเมื่อปีที่แล้ว แต่ไม่ร้ายแรงมากนัก ก่อนจะไปเห็นถึงไร่นาแห่งหนึ่งที่สวยงาม พี่ชายราฮันจึงสนใจก่อนรู้ว่าเป็นของเนียนเจิน แต่เมาเมากับไม่สนใจถึงไร่นานั้น เพราะเธอเกิดอาการอยากยาสมุนไพรที่ไม่ได้จับ หรือสัมผัสมานานขึ้นจน บาเส้นต้องนำมาน้ำที่สุยเหลียน นางกำนันชราพระเอก ฝากไว้ออกมาเป็นเหยื่อล่อให้เมาเมาสงบใจได้ พอพบเนียนเจินบาเส้นกับกระชับดาบมั่นเมื่อเห็นอีกฝ่าย ที่นิ้วขาดและตาบอดข้างหนึ่ง จึงเดาได้ว่าอีกฝ่ายเคยเป็นนักรบมาก่อน พอเมาเมาเห็นถึงเสื้อผ้าที่เปรอะเปื้อนราวกับไปขุดดินของอีกฝ่าย จึงถามออกไปด้วยความสงสัยก่อนรู้ว่า อีกฝ่ายรู้จักกับลกซุน เนียนเจินจึงบอกว่า ลกซุนให้พรวนดินเพื่อเตรียมสำหรับเทศกาล ทุกคนจึงสงสัย พอถามต่อไปกลับไม่ได้คำตอบอะไรออกมา ทำให้บาเส้นไม่พอใจเนียนเจิน จึงให้เมาเมาทายว่า เมื่อก่อนเขาเคยทำอะไร เมาเมาจึงตอบว่า ท่านคือเครื่องสังเวยใช่ไหม เนียนเจินที่ยิ้มรับจึงเล่าอดีตให้ฟัง ในอดีตเผ่าของเนียนเจินเคยโจมตีเผ่าระวายโย ผู้รับใช้เทพเจ้า จนทำให้ไม่มีใครล่วงรู้ถึงตั๊กแตนมากมายบุกโจมตี พอเผ่าอื่นๆรู้ทำให้ทุกคนในเผ่าโดนโจมตีเนียนเจินที่หนีรอดมาได้ จึงสูญเสียตา ก่อนจะโดนเจ้าเมืองจับแล้วโดนตัดนิ้ว เพื่อส่งตัวมาเป็นทาสติดดิน ทำงานแทนเผ่าวายโย พอตระกูลอีกที่เป็นเจ้าเมืองล่มสลาย เขาจึงได้รับการปล่อยตัว แต่ยังเลือกที่จะเป็นเกษตรกรที่นี่ เพราะไม่ต้องการเผชิญกับภัยตั๊กแตนอีก พี่ชายราฮันบอกว่า การพรวนดินเป็นการกำจัดแมลงศัตรูพืชทำให้เมาเมาเข้าใจถึงพิธีเทศกาลบวงสรวงของเผ่าวายโย เธอยังทราบจากเนียนเจินอีกว่า หมู่บ้านแห่งนี้อยู่ภายใต้การดูแลของเกียคุโอ ที่อยากให้ผู้คนเพาะปลูกแม้จะเพาะปลูกไม่ดี แต่ก็ยังได้รับการช่วยเหลือ ชาวบ้านจึงนับถือเกียคูโอ พวกเมาเมาจึงช่วยเนียนเจินในการพรวนดิน เธอพบไข่แมลงมากมาย จึงเก็บไว้ส่วนหนึ่ง หลังจากเผาไข่แมลงแล้วเมาเมากับทุกคน จึงช่วยจัดงานเทศกาลทำอาหารจากมันเทศให้เด็กๆที่มาช่วยงานกิน สร้างความสนใจให้พวกผู้ใหญ่ที่ไม่สนใจจะจัดงานเทศกาลบวงสรวง พอเมาเมากลับมาถึงจวนรับรองก็พบพวกหมอเก๊และทุกคนกำลังนั่งจิบน้ำชาอยู่ เธอพบว่าทุกอย่างเป็นปกติดี หมอเก๊มีเวลาว่างถึงขนาดมาจัดห้องนอนให้เธอ แต่พอเมาเมาเห็นกับตกใจ เพราะห้องนอนกลับเป็นห้องที่น่ารักสีชมพูเหมาะกับเด็กสาววัยรุ่น ซึ่งไม่ถูกกับความชอบของเธอตกดึกเชลมาตามเมาเมาไปรายงานเรื่องที่พบให้จินชิ ทราบพอเมาเมาไปถึงไม่พบเถาเหมย แม่บาเส้นกับบาเส้นอยู่ สุยเหลียนจึงบอกว่าเถาเหมยกำลังดุบาเส้นเรื่องนำเป็ดเข้ามาอยู่ หลังจากทำแผลให้จินชิเมาเมาก็ได้รายงานเรื่องหมู่บ้านกสิกรรมให้เขาทราบ ซึ่งทั้งเมาเมาและจินชิต่างสนใจถึงนกที่เผ่าวายโย ใช้น่าจะเป็นนกพิราบที่ใช้ติดต่อสื่อสาร จินชิจึงนำข่าวที่นกพิราบนำกลับมาถึงหยาฉินที่สวนทางไปเมืองหลวง ซึ่งเกียคุโยบอกจะเป็นผู้จัดการเอง พอจินชิถามเธอมีสิ่งที่สงสัยอะไรไหม เมาเมาจึงบอกมีสมุนไพรน้อยไปหน่อยและอยากได้ตำราสมุนไพร อีกทั้งยังติดใจเรื่องตระกูลอีกซึ่งจินชิและเกาซุนพ่อบาเซนก็ไม่รู้รายละเอียดอะไรมากนัก เมาเมาที่หมดธุระแล้วจึงแกล้งทำเป็นไม่รู้ถึงความต้องการของจินชิและเดินออกไป ระหว่างกลับเมาเมาได้พบหน้ากากสีขาวที่ลอยได้หรือฮิโตบัน เชลจึงรีบไล่ตามไปอย่างสนุกสนานทันที หลังทานอาหารเช้าเมาเมาได้บอกเรื่องฮิโตบันให้ทุกคนฟัง ซึ่งทุกคนรู้อยู่แล้ว ทั้งยังมีการพูดถึงคนพบเห็นทั้งหน้ากากและศีรษะที่ลอยในยามค่ำคืน ก่อนจะแยกย้ายกัน แต่มีเด็กมารายงานริฮาคุว่า เมื่อเช้ามีคนสวนพบฮิโตบัน และได้รับลูกกวาดตอบแทนเมาเมาจึงรู้ว่า เขากำลังสืบเรื่องนี้ตามคำสั่งจินชิทำให้เมาเมาที่อยากสืบเรื่องนี้ ต้องรอริฮาคุตื่นจากการพักผ่อนหลังเข้าเวรดึกก่อน แต่เทียนโย่ที่แอบฟังอยู่กับเสนอตัวช่วย ริฮาคุซึ่งไม่ถูกกับเทียนโย่ จึงปล่อยให้เมาเมาเป็นคนจัดการเมาเมากับเทียนโย่ได้ไปสืบตัวตนฮิโตบันในสวน เธอที่ปีนต้นไม้กับพบขี้นกที่มีแมลงและขนหนู จึงไปยืมบันไดจากคนสวนมาเพื่อปีนขึ้นไปดูบนหลังคา ทำให้ทุกคนที่มาเห็นต่างสนใจรวมถึงจินชิด้วย เขาจึงสั่งให้บาเส้นปีนขึ้นไปแทน บาเส้นที่ปีนเข้าไปในช่องลมไล่นกออกมา แต่ไม่สามารถจับมันได้ก่อนจะโดนเชลใช้ตาข่ายจับ จึงรู้ว่ามันเป็นนกแสก จินชิที่จ้องมองนกแสกด้วยความสงสัย เขาเดาว่าเมาเมาน่าจะรู้ตัวจริงของมันอยู่แล้ว เธอบอกว่ารู้มาจากหนังสือของตระกูลชิที่ได้อ่าน พอเห็นมันกินไก่ที่เถาเหมยป้อน และถูกจับใส่กรงโดยไม่ต่อต้าน จึงเดาว่า น่าจะมีคนเลี้ยงดูมัน เมาเมายังบอกหน้ากากน่าจะหมายถึงนกแสก ส่วนศีรษะน่าจะเป็นอย่างอื่นเชลได้มาบอกเมาเมาถึงจับคนที่เลี้ยงนกแสกได้แล้ว เป็นเด็กสาวที่ชื่อคุรุมุ สวมหน้ากากใส่ชุดดำ ปลอมตัวเป็นศีรษะหลอกผู้คน มาจับมัน เพราะต้องการปล่อยมันที่คุ้นชินกับมนุษย์คืนสู่ธรรมชาติ คุรุมุได้ถูกเถาเหมยขู่จนยอมเล่าว่า เธอที่เป็นผู้เลี้ยงนกแสก แล้วโดนพ่อนำมาขายเป็นของบรรณาการให้หย่าฉิน ก่อนหย่าฉินที่รู้ว่า เธออยากได้นกคืน จึงแกล้งทำนกหลุดแล้วให้คุรุมุมาจับไป เมาเมายังสอบถามจนรู้ว่าคุรุมุเข้ามาในวังได้ เพราะพ่อเธอเป็นญาติกับแม่เกียคูโอ ทั้งยังรู้ว่าเผ่าวายโยไม่ได้ถูกล้มล้างไปหมด อย่างปู่ทวดคุรุมุที่รอดตาย ก็ได้มาอาศัยอยู่ในเมือง เลี้ยงนกขายเมาเมาที่สอบถามคุรุมุจึงเดาว่า เผ่าวายโยสามารถเลี้ยงนกให้จับตั๊กแตนและใช้ในการสื่อสารได้ นอกจากนี้การที่เผ่าวายโยถูกทำให้ดูเหมือนหมดสิ้นไป อาจเป็นเพราะใครบางคนต้องการใช้งานเผ่าวายโยอย่างลับๆ เถาเหมยที่ทราบว่าเมาเมาคาดเดาอะไรได้ จึงบังคับให้เธอไปบอกกับจินชิทันที เมาเมาบอกถึงสิ่งที่เธอคาดเดาให้จินชิทราบเผ่าวายโยได้ทำงานในฐานะจราชนใช้นกพิราบสื่อสาร ผู้ที่รอดชีวิตอาจได้รับความคุ้มครองจากตระกูลอีกที่โดนจักรพรรดินีย่าจักรพรรดิองค์ปัจจุบันล้มล้างไปทั้งยังมีความเกี่ยวข้องกับชาโอ เพราะไปเหนียงเหนียงก็รู้วิธีใช้นกพิราบส่งข่าว และปัจจุบันน่าจะอยู่ภายใต้การดูแลของเกียคุเอ็น พอเมาเมาสงสัยถึงลกซุนที่รีบกลับมาพบในสภาพที่เปรอะเปื้อนหลังจากไปหมู่บ้านกสิกรรม จินชิจึงบอกว่าลกซุนถูกสั่งให้สืบถึงสาเหตุที่ผลผลิตไม่เสียหายจากภัยตั๊กแตน เชลบอกลกซุนน่าจะโดนคนนำทางที่เป็นสายโจรขัดขวาง หรือข่มขู่ไม่ให้ไปหมู่บ้านกสิกรรม ซึ่งเป็นกลุ่มเดียวกับที่ขัดขวางพวกเมาเมา เมาเมาถามวิธีกลบเกลื่อนกับเทียนโย ที่เธอต้องมาพบจินชิบ่อยๆซุยเหลียน จึงตอบว่าเมาเมารู้จัก เพราะต้องมาในฐานะเด็กฝึกมารยาททำเอาเมาเมาไม่คิดจะถามอะไรออกไปอีก เพราะการเป็นเด็กฝึกมารยาท เพื่อเป็นการเตรียมตัวออกเรือนจินชิมาหาพี่ชายราฮันทันทีที่กลับมาจากหมู่บ้านกสิกรรม เขาใช้เสน่ห์ขอร้องแกมบีบคั้นให้พี่ชายราฮันไม่สามารถปฏิเสธได้ ต้องออกไปสอนชาวบ้านทำการกลบไถพรวนดิน เพื่อกำจัดไข่แมลงตามหมู่บ้านต่างๆในมณฑลอิเซ่ภายใน2 เดือน ให้ทันเมาเมาที่ติดตามลกซุนไปยังหมู่บ้านกสิกรรมได้ถามเขาถึงสาเหตุที่ไปหมู่บ้านกสิกรรม ซึ่งก็ได้รับรู้ว่า เกี่ยวข้องกับตั๊กแตนระบาด แต่ระหว่างนั้นม้าเร็วของจินชิได้นำภาพวาดจากพี่ชายราฮันมาส่งให้เมาเมา เธอจึงเดาได้ถึงกำลังมีตั๊กแตนระบาด พอไปถึงหมู่บ้านกสิกรรมถึงแม้ทุกคนจะรู้เรื่องตั๊กแตนระบาด แต่กลับไม่มีใครสนใจจะเกี่ยวข้าวนอกจากเนียน เจิน ลกซุนจึงเสนอซื้อข้าวในราคา2 เท่าทำให้ชาวบ้านรีบช่วยกันเกี่ยวข้าว ลกซุนได้ไปช่วยเนียนเจินเกี่ยวข้าว ส่วนเมาเมากับเชลอาสาทำอาหารให้ทุกคน จนทุกคนสามารถเกี่ยวข้าวเสร็จภายใน3 วันก่อน ฝูงตั๊กแตนจะมาถึงพวกเมาเมาและชาวบ้านต้องเผชิญหน้ากับตั๊กแตนที่มากมายมหาศาลจนแทบสิ้นหวัง ลกซุนได้มาห้ามเมาเมาที่ปรุงยากำจัดตั๊กแตนจนไม่สนใจมือที่บวมแดง เขาได้กล่าวออกมาว่า จะแก้ภัยพิบัติต้องใช้ภัยพิบัติ ก่อนจะมีลูกเห็บตกลงมาใส่หัวเมาเมาจนสลบไป เมาเมาฟื้นขึ้นมาหลังจากผ่านไป1 วันตั๊กแตนส่วนมากโดนกำจัดไปด้วยลูกเห็บ ส่วนที่เหลือก็ได้อาศัยยาฆ่าแมลงของเมาเมาที่เจือจางลงกำจัดไป จนสามารถรักษาผลผลิตได้7 ส่วนเมื่อเทียบกับปีที่แล้วซึ่งคนที่ทำผลงานได้ดีที่สุด น่าจะเป็นลกซุนที่สั่งการได้อย่างแม่นยำ ริฮาคุที่ตามมาช่วยได้บอกว่า ด้านแคว้นตะวันตกที่ตั๊กแตนบุกโจมตี ก็ได้รากันที่เป็นห่วงเธอจัดตั้งกองกำลังกำจัดตั๊กแตนขึ้น โดยรากันโดนจินชิหลอกว่าเมาเมาหลบอยู่ในที่ที่ปลอดภัย เชลได้ลองนำตั๊กแตนมาทำอาหารให้เมาเมาลองกินดู ซึ่งพบว่าเสียเวลาในการทำมากเกินไปแถมรสชาติไม่ดี จึงไม่สนใจส่วนชาวบ้านได้ขอให้ลกซุนช่วยยกเลิกการซื้อข้าวตามสัญญา เพราะภัยจากตั๊กแตนที่เกิดขึ้น เมาเมาไปขอบคุณลกซุนที่ได้ช่วยเธอไว้ และถามถึงสาเหตุที่เขารับมือกับวิกฤตได้อย่างเยือกเย็น ลกซุนจึงบอกว่า ได้รับการสั่งสอนมาจากแม่ที่เสียไปจากการถูกโจรฆ่าต่อหน้าต่อตา เมาเมาจึงปลอบใจเขาลกซุนจึงขอบใจพร้อมทั้งพูดถึงเขา และเธอที่เข้ากันได้จึงอยากแต่งงานด้วย แต่เชลได้มาช่วยแก้ไขสถานการณ์ให้ เนียนเจินและคนในหมู่บ้านได้มาขอให้เมาเมาช่วยทำยาฆ่าแมลงให้ ก่อนเมาเมาจะต้องรีบเดินทางกลับไปแคว้นตะวันตก ก่อนรากันจะรู้ว่า เธอมาอยู่หมู่บ้านกสิกรรมที่เผชิญหน้ากับฝูงตั๊กแตน หลังริฮาคุรายงานให้จินชิทราบแล้วออกไปจากห้องทำให้จินชิอดห่วงเรื่องพวกโจรและความอดอยากไม่ได้ เขายังถามถึงอาการบาดเจ็บของเมาเมาทั้งที่ศีรษะและมือขวาด้วยความเป็นห่วง ส่วนเมาเมาถามถึงเขาที่ไม่ได้ทำอะไรในขณะที่ตั๊กแตนระบาดเลย หรือจินชิจึงตอบว่า ในฐานะอาคันตุกะ เขาทำอะไรมากไม่ได้นอกจากนำมันเทศมอบให้เกียคุโอแจกจ่ายผู้คน ซึ่งคนที่ได้ประโยชน์ในครั้งนี้ก็คือเกียคุโอ ส่วนจินชิเป็นแค่ตัวประกอบในสายตาชาวเมืองเท่านั้น นกแสกที่ถูกนำไปปล่อยบินกลับมาทะเลาะกับชูฟู ทุกคนจึงออกไปดูเหลือเพียงแต่เมาเมากับจินชิเท่านั้น เมาเมาจึงถามว่า ท่านกำลังฝืนตัวอยู่ใช่ไหม ส่วนมากคนที่ร่างกายกำลังจะพังจนกู้ไม่ไหว คือคนที่มักพูดว่ายังไหวอยู่ และทำงานต่อนะเจ้าคะ จินชิจึงพูดว่า การฟื้นฟูร่างกายที่กำลังจะพังให้กลับมาแข็งแรง คือหน้าที่หมอยามิใช่หรือ แต่พอเมาเมาบอกว่า จะไปอุ่นยา กับโดนจินชิลูบหัวแทน จนต้องร้องถามว่าทำอะไรของท่านเนี่ย เขาจึงตอบว่า ก็แค่ขอฟื้นพลังสักหน่อย เพื่อที่ขีดจำกัดจะได้ไม่มาเยือนเร็วนัก ทำเอาเมาเมาต้องรีบถอยหนีออกไปจากห้องทันที ด้วยหัวใจที่ยังเต้นรัวไม่หาย ก่อนจะพบนกแสกเป็ดและแพะของเชลกำลังวิ่งไล่กันอยู่อย่างอลหม่าน เมาเมาจึงยิ้มออกมาอย่างไม่คิดฝืนตนเองอีกคน ที่เมืองหลวง เกียคุโยจัดงานเลี้ยงน้ำชาให้หยาฉินที่ยังไม่ส่งตัวเข้าวังหลวง ตามความต้องการของเกียคุเอ็นที่ขัดแย้งกับเกียคุโอทำให้เกียคุโย ทราบถึงหยาฉินที่เป็นบุตรสาวบุญธรรมเกียคุโอเทิดทูนอีกฝ่ายแค่ไหน ก่อนเกียคุโยจะได้รับข่าวสารภัยตั๊กแตนจากนกพิราบที่ใครบางคนส่งมา เธอจึงให้นกพิราบส่งข่าวสารเตือนภัยไปยังแคว้นตะวันตก ก่อนจะจดบันทึกถึงสิ่งที่ทำเพื่อดินแดนฝั่งตะวันตกสงครามกำลังจะเริ่มนับจากนี้